ยังไงแม่ใครไปล้วงคอคุณพ่อสุดหล่ออะไรยังไง
ก็นี่แหละก็แบบว่าไม่รู้ว่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาฉลาดหรือว่าเขายังไงอะค่ะ ตอนนี้มันเยอะใช่ไหมคุณผู้ชม
<laughs>
โทรศัพท์เข้ามาหลอกล่อให้โอนเงินบ้างละพัสดุค้างบ้างละทำผิดกฎหมายบ้างละเนี่ยก็เตือนภัยไมค์
เออเยอะมาก
พิรัชต์เขาก็น่ารักเขาเจอกับตัวเองคุณผู้ชมก็เลย
ค่ะ
นี่แหละ พูดง่ายๆว่าออกมาเตือนเลยนะคะ ว่ามีการโทรศัพท์เข้ามาหลอกลวง ออกมาโพสต์แหละบอกโดนมิจฉาชีพอ้าง
อืม
ว่าเป็นขนส่งแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ บอกว่าไม้เนี่ย ส่งออก เพราะฉะนั้นนะคะพาสปอร์ตกับ ATM เนี่ยใส่พาสปอร์ตกับ ATM ยัดใส่เสื้อไปหลายตัว ข้อมูลขนส่งแน่นมากมีชื่อมีเบอร์ผู้รับ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะคะไม้ต้องคุยกับตำรวจ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าไม่คุยกับตำรวจต่อเนี่ยอาจจะมีความผิดตามกฎหมาย
อืม เออหลอกล่อหลอกล่อไป
ปลายทางเนี่ยที่ส่งไปเนี่ยชื่อซูซาหลิว
ก็คือโทรมาเพื่อที่จะหลอกล่อให้ไมค์เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองโดนตรวจสอบ อาจจะมีการให้โอนเงินไปให้ตรวจสอบหรือขอบัญชีอะไรต่างๆนี่แหละคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ไมค์ไม่เคยส่งของอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่ามีการส่งเอาพาสปอร์ต ATM ออกไปให้ที่ไหนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย ไปเช็คเบอร์ปรากฏว่ามาจากจังหวัดเพชรบุรีแม่
คือ มันเป็นความผิดอยู่แล้วคุณผู้ชมการเปิดบัญชีหรือส่ง ATM รวมถึงส่งพาสปอร์ตอะไรแบบนี้แล้วก็อ้างไง
อืม
อ้างแล้วมันกลายเป็นว่ากรณีแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะไมค์ พิรัชต์นะคุณผู้ชมเตือนภัยใกล้ตัวนะคะโทรศัพท์แปลกๆแบบนี้อย่าไปหลงเชื่อโอนเงินให้เขา
ใช
ไปฟัง่ไมค์เขาพูดหน่อยแล้วกันเจอมากับตัวก็เลยใช้โอกาสนี้เตือนภัยให้กับทุกท่านค่ะให้ระวังไว้นะมิจฉาชีพช่วงนี้ร้อนเงินมาเยอะเลยค่ะฟังเสียงไมค์ค่ะ
อืม
เขาก็แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของ DHL แล้วเขาก็ให้ชื่อนามสกุลของเขามากับพวกโค้ดของพนักงานอะไรเงี้ยแบบจริงจังมากเลยก็คือแบบทำทุกวิถีทางเลยให้ดูน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยครับแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยได้มีการส่งของผ่าน DHL ไปเนี่ยเป็นสิ่งของผิดกฎหมาย เราก็เลยงงแล้วก็เราก็บอกเขาไปว่าแต่เราไม่ได้ส่งอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็เริ่มเอะใจแล้วเพราะว่าคือเขาให้ข้อมูลของเขามาเยอะมาก คือเราก็เริ่มสงสัยแล้วว่าแบบเฮ้ยทำไมมันแปลกๆแล้วยิ่งให้ข้อมูลเยอะมันยิ่งดูเหมือนแบบเขาร้อนตัวอะไรเงี้ยพอเจอเข้ากับตัวเองก็เลยแบบโห คือเขาทำกันเป็นกระบวนการนะครับก็อยากจะฝากเตือนภัยเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมว่าสมัยนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพเยอะมากๆเลยที่เขาทำงานกันเป็นทีมแล้วก็โปรมากในการที่จะทำให้เราแบบหลงเชื่อไปว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเราเนี่ยคือมันกำลังเกิดขึ้นจริงๆเราเองก็ต้องคอยระวังแล้วก็คอยสังเกตดีๆคอยหาข้อมูลอย่างไมค์เองเนี่ยไมค์ก็โดนเอาชื่อไปแอบอ้างใน Instagram ใน Facebook ต่างๆไปขอเงินแฟนคลับไปทำอะไรที่แบบมันไม่โอเคเหล่านี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมซึ่งก็อยากจะบอกว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับผม
สำหรับมิจฉาชีพที่โทรศัพท์เข้ามาเนี่ยไม่รู้จักไมค์
อืม
พิรัชต์
เออ
พิรัชต์นิธิไพศาลกุลไม่รู้จัก ไม่รู้จักก็เลยสุ่มมาแล้วก็ยังเป็นยังไงมันก็คือมันเจอตอไง
ใช
แต่ว่าห่ลายคนอ่ะอย่างเตยก็บอกใกล้ตัวเตยก็มีเหมือนกันที่โทรมาแบบนี้โอนไปเรียบร้อย
ใช่เราเชื่อคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วพวกเราที่ติดตามข่าวอยู่เนี่ยอาจจะได้เห็นข่าวแบบนี้อยู่บ่อยๆแต่ว่าต้องเตือนภัยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอันนี้สำคัญมากบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาไม่รู้เทคโนโลยีไงแม่
หลงเชื่อหลงเชื่อ
เขาอาจจะไปเชื่ออะไรแบบนี้ข้อมูลสำคัญจำไว้เลยคุณผู้ชมห้ามให้ใครเด็ดขาดอันนี้ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ค่ะ